同学们好，今天我们来学习汉语。今天汉语的题目是自我介绍。สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับคุณครูแมวอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนในหัวข้อเรื่องการแนะนำตนเอง ซึ่งจะถอดบทเรียนมาจากเรื่องวอเจี้ยวหวังต้าซานนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกพูดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ 自我介绍 การแนะนำตนเอง 第一 ประโยคที่หนึ่งอ่านว่า你好我叫สุภาพรเขตสถาน แปลว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสุภาพรเขตสถาน คำว่านี้ห่าวนะคะ เรารู้โดยทั่วกันอยู่แล้ว แปลว่า สวัสดี ส่วนคำว่า วอเจี้ยว แปลว่า ฉันชื่อ นะคะ หลังจากคำว่า วอเจี้ยว เราก็จะเติมชื่อของเราลงไปนะคะ มาฟังตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างจะเป็นการยกตัวอย่างชื่อของคนอื่นนะคะ ในประโยคก็คือ你好我叫วันนา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อวันนา อ่า นักเรียนก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นชื่อของตนเองนะคะ สมมุติว่านักเรียนชื่อวิษณุ นักเรียนก็บอกว่า你好我叫วิษณุ第二ประโยคที่สองอ่านว่า我是泰国人แปลว่า ฉันเป็นคนไทย ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ我是泰国人แปลว่า ฉันเป็นคนไทย 第三ประโยคที่สามอ่านออกเสียงว่า我十岁了แปลว่า ฉันอายุสิบปี ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ我十岁了ฉันอายุสิบปี 第四ประโยคที่สี่อ่านว่า我爱学中文แปลว่า ฉันชอบเรียนภาษาจีน ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ我爱学中文ฉันชอบเรียนภาษาจีน ต่อมาครูจะให้นักเรียนได้ลองฝึกพูดกันนะคะ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ 你好，我叫สุภาพร เขตสถาน 我是泰国人，我十岁了，我爱学中文。谢谢，再见。นักเรียนลองไปฝึกพูดกันนะคะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนภาษาจีนนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ใจเจียน ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ